โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่
สนิท
สนิท โอ้โห
ครับ
ตื่นเต้นเร้าใจมากอ่ะต้องขอบอกเลยวันนี้
อะไรอะไรจะมาตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
จิตกับใจจะทำงานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมนี่
เอ้าลองนึกดูเลี้ยงปลาคาร์ฟเพราะอะไรสวยของสวยใส่เสื้อผ้าใส่สูทเพราะอะไรสวยของสวยเป็นคนชอบหมานี่เว้ยสัตว์เลี้ยงน่ารักสวยพอของสวยมาละบอกเลยทำทำใจไม่ได้
สวย แล้ววันนี้สวยยังไง
เอ้าเวลาเราชอบของสวยเนี่ยเราต้องเป็นพิธีกรที่ตั้งใจทำงานแล้วเวลาแขกรับเชิญของเราสวยระดับจักรวาล
Universe
Universe
เฮ้ยรู้ใจ
ใหญ่กว่ากาแล็กซี่เรารีบพูดเพราะว่าไอ้สองตัวนั้นออกเมื่อไหร่เราไม่ได้พูดแน่นอน
นี่ ก็รออยู่ อ๋อเหรอ พี่รู้แล้วพี่ที่รู้ใจมากเลยเป็นสาวสวยใช่ไหม
ครับ ใช่
ระดับ Universe
ใช่แล้ว
พี่นี่เคยติดใจมากเลยคนขายตั๋วที่ Universal Studio
นี่ไงเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเราเล่นน่ะแล้วเราไม่เตรียมอ่ะแล้วมันไปไปไหนก็ไม่รู้เราสองคนคุยกันเหมือนไม่รู้เรื่องอ่ะ ดูสิเอ้าแต่แขกเชิญของเรามาแล้วนะครับขอต้อนรับน้องน้ำตาลและน้องแนท พอได้รู้จักแล้ว
แมว
แม่
คิตตี้ฮัลโหล
แมวอ่ะ
เป็นแมวเลยเหรอ
คิตตี้อ่ะฮัลโหลคิตตี้อ่ะ
เป็น
คือบ้านแนทอะไม่ไม่ไม่ค่อยสอนพูดคำหยาบแต่เราไม่ได้บอกว่าการพูดคำหยาบมันไม่ดีเอ้าเหรอ
ไม่มีบ้านไหนสอนพูดคำหยาบนะ พี่ว่าที่บ้านไม่มีใครสอน
เป็น เป็นการยกประเด็นที่ใสบริสุทธิ์มากๆคือที่บ้านเขาไม่ได้สอนพูดคำหยาบอ่ะ
ใช่
ยุ่งทุกคนเลยอ่ะ
โอ้โห
ดู ดูนางแบบ พอพอแล้วลูกเอ้ย ที่สุดจริงๆโอ้โหสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ นี่นะเป็นผู้ชายนะแต่งตัวมารายการอะไรอย่างนี้นะโดนกระตุกแน่เลย
เพราะเป็นสาวสวย
นี่โชคดี ชุดน่ารักมากเลยอ่ะเตรียมกันมาอย่างดี
คนสวยเนี่ยแต่งตัวยังไงก็สวยน่ารักดูดิ
ใช่ อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เตรียมกันมา
ใช่
พี่จำได้แล้วตอนที่ไปถ่ายรายการที่บ้านแนทอ่ะมันมีโซฟาอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นลายนี้
ใช่ ว่า ค่ะ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาตัดต่อใช่ไหม
อ๋อเห
ใช่
ใช
รอ
โละเป่ลี่ยนใหม่บ้าบอ
ใช่เลยใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่
อ่าเราต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า
นี่ เป็น นี่แหละคือเขาทั้งคู่เป็น
จริง
Miss Universe Miss Universe เนี่ยเป็นห่วงใยโลกของเราต้องอยู่อย่างสวยงาม
ใช่เพราะฉะนั้น
ใช่
ประหยัด
วันนี้นั่งก่อนเลยครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นะฮะ
ครับผม
นั่งนั่งตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยน้ำตาลไม่เอา
อ๋อเหรอ
ปล่อยพี่เล่นเธอสวย
วันนี้วันนี้ขอบคุณมาก
เออ
ใส่ใส่นีโน่มาด้วย
นี่อะไร
นี่ไงนีโน่
ยังไงอ่ะ
คืออะไรนีโน่
เอ้าลูกเชอรี่
แม่แม่เขาชื่อเชอรี่
พี่เล่นอะไรให้คนอื่นเขารู้ด้วยก็ได้
แม่เขา แม่เขา แม่เขาชื่อเชอรี่
นั่ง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 แค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
นี่ไม่ได้
ดูถามจริงๆนี่ตัดออนหรือตัดออก
ยิงไปก่อน ออก
เฮ้ยอย่างเงี้ยถูกอย่างเงี้ยต้องเล่นอย่างงี้
เออเออออกอ๋อตัดออกไป
คุณสองคนเนี่ยนะครับเป็นคนที่ประกวดเวทีเดียวกันนะฮะแต่ว่าตอนประกวดเนี่ยคือยังไม่ได้สูงสิงกันไม่ได้รู้จักกัน
ครับผม ค่ะ ใช่ ใช่
มองขาได้ไหม
ใช่ไหม ทำไมอ่ะ
ได้
เอาบูลลี่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ มันขาเขาไม่ถึงข้างล่าง
บูลลี่แล้ว บูลลี่แล้ว
วิ
จริงเออ
ขาขาเขาก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นนะ
เออโอเค เออ ฮะ
เราเนี่ยยาวเกิน
ยาวเกินอันเนี้ยยาว
ใช่ไหม
ไม
เกิน
อ่านั่งนั่งกันดีๆนั่งกันดีๆ
่เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง เป็นห่วง
เรามาฟื้นความหลังกันนิดนึงดีกว่าถึงตอนครั้งที่ประกวด
เออ
ครับผม
ตอนประกวดเป็นไงบ้าง
ตอนตอนนั้นได้คุยกันไหม
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยคือคือแนทอยู่ในฐานะกรรมการค่ะแล้วก็เขาเนี่ยก็เป็นคนที่เก็บตัวแบบเป็นผู้เข้าประกวดอะไรอย่างเงี้ย
เอาทำไมอ่ะ
อ่า
คือเหมือนเราจะไม่ได้คุยกับเด็กๆมากเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดการเข้าใจผิดว่าเราแบบเชียร์คนนั้นคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะอยู่แบบอีกโซนหนึ่งที่เหมือนคอยให้กำลังใจเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เรารุ่นพี่ฮะ
ใช่
ใช่รุ่นพี่
เฮ้ย
กี่ปีกี่ปี
ปีเดียวค่ะ
อ๋อปีเดียว
ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหกเลยค่ะ
สิบหกอ่
ใช่
ไล่ๆกันเลย
า
อืม
ใช่
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกัน
ใช่
ยังไม่ได้คุยค่ะ
แล้วเรามองเขาเป็นไงดูเขาหยิ่งไหมเพราะเขาไม่คุยกับเราอย่างเงี้ยในใจเราจริงๆอ่ะ
ในใจ
ไม่คือตอนนั้นอ่ะ ตอนที่ที่ที่หนูมาประกวดอ่ะ คือเราอะเห็นพี่นัทอะคือเขาสวยมาก แล้วเราก็เราเราตอนนั้นอะคือเวลาซ้อมใช่ไหมไม่น่าชมเลย เวลาซ้อมใช่ไหมมันจะมีเหมือนรอบ run through อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นคือเขาจะร่วมเปิดโชว์ด้วย เราก็มองเขาแบบผู้หญิงคนนี้มันเท่สวยแบบดูดีมากเลยอ่ะ
อ่า
ดูแบบเออเหมาะละที่ได้เป็นแบบ Miss Universe Thailand อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออพูดอีกก็ถูกอีกไง
อืม
อืมพูดต่อ
มันต้องให้คนอื่นพูดรู้อย่าง
เอาเหรอ
<laughs> นั่นแหละแล้วทีนี้ก็พอได้ได้มาเป็น Miss Universe ตอนแรกก็ยังไม่ได้คุยกัน แต่ตอนนั้นก็ไม่กล้าคุยด้วยเพราะพี่นัทลุคเขาดูเป็นแบบ ดูเป็นคนดุอ่ะ เออดูเป็นคนแบบถ้านิ่งๆของเขาอ่ะเขาจะดูดุแล้วเวลาทำงานของเขาเขาจะดูซีเรียสมากใช่
อ่าแล้วชีวิตจริงล่ะพอได้รู้จักแล้ว
ใช่ แมว
แม่
คิตตี้ฮัลโหล
แมวอ่ะ
เป็นแมวเลยเหรอ
คิตตี้อ่ะฮัลโหลคิตตี้อ่ะคือเอาง่ายๆอ่ะหนูไม่กล้าพูดคำหยาบกับพี่แนทอ่ะ
เป็น จริงเหรอ
เรียบร้อย
จริง พี่แนทจะแบบนุ้งนุ้งพี่แนทว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ อ๋อเขาพูด
ใช่
ใช
เรียบร้อย
ไม่คือจริงๆอ่ะคือบ้านแนทอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยสอนพูดคำหยาบแต่เราไม่ได้บอกว่าการพูดคำ
่
ไม่มีบ้านไหนสอนพูดคำหยาบนะ
หยาบมันไม่ดีเอ้าเหรอ
พี่ว่านะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกลูกๆอ่ะลูกๆมันเลวเองจากเพื่อนๆที่บ้านพี่เชื่อมั่นว่าเออพี่พี่
อ๋อ อยู่ที่การคบคนเนาะ
เป็นเป็นเป็นการยกประเด็นที่ใสบริสุทธิ์มากๆคือที่
ว่าที่บ้านไม่มีใครสอนหรอก
ใช่
บ้านเขาไม่ได้สอนพูดคำหยาบอะ
ไม่
ดุ้งทุกคนเลยอ่ะ
ทุกคนที่บ้านแบบเออว่ะใช่บ้านเราสอนปะวะ
บ้านเราก็ไม่เคยสอนคำหยาบเลย
ไม่มีนะไม่มีบ้านใครสอนนะเออแต่ว่าเราก็ไม่เคยได้พูด
เอ อ
ใช่ค่ะคือคุณตาคุณยายเนี่ยคือแกจะพูดแบบมันมีภาษาเหนือเนาะแล้วก็จะพูดแบบภาษาแบบปกติก็จะไม่ค่อยพูดแบบคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็โตมาด้วยการที่เราไม่ค่อยพูดคำหยาบคือเราเริ่มพูดคำหยาบจริงๆอ่ะจากการเล่นละครเพราะว่าบางทีมันต้องมีแบบ
อืม
inner ที่แบบว่าเวลาเรามองหน้าใช่ไหมยิงใช่ไหมแต่แบบอย่างเงี้ยข้างในข้างใน
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่ารอช้าดีกว่าผมว่าคู่นี้สนุกแน่ๆนะครับมาช่วงเมาเผาเพื่อนกันเลยดีกว่าสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆครับ
จริงหรือไม่ครับที่น้ำตาลทักมาทาง ไอ จี บ่อยๆจนแนทต้องยอมเป็นเพื่อนด้วยโอ้โหคำถามแรง ทักอะไรมาบ้าง
คือคือก่อนหน้านี้จะจะไม่มีโอกาสสนิทแล้วก็คุยกันอย่างนี้แต่น้องอ่ะชอบทักข้อความมาใน ไอ จีเช่นแบบส่งอันนั้นมาบ้างส่งอันนี้มาบ้างแล้วก็แบบแค่เปิดดูแล้วก็จะผ่านๆไป
อืม ครับ
แล้วก็ก็คือทักมาบ่อยนะจำได้ว่าประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วหรือแม้แต่ร่วมงานเนี้ยน้องก็จะแท็กมา
ใช่ อืม
story มาคือแนทเป็นคนที่ไม่ค่อยพกโทรศัพท์จะไม่ถ่าย story ไม่นู่นไม่นั่นใช่แต่นอตอจะเป็นแบบเป็นแบบเหมือนเป็นอัตโนมัติของเขาอะเวลาเจอกันก็แบบเซลฟี่นู่นนี่แท็กมาเราก็ไม่ต้องเหนื่อยถ่าย
ไม่ค่อยเล่นโซเชียล
อ่า
นางก็จะเป็นคนถ่ายแล้วก็แท็กมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นเช่นแบบขอรูป
เออ ใช่
คุยนั่นคุยนี่แล้วก็มาสนิทกันอีกทีนึงอะก็คือตอนเหมือนมาทำเพลงด้วยกันก็เลยคุยกันมากขึ้น
ใช่ ก่อนหน้านั้นด้วยก่อนหน้านั้นตอนนั้นไปออกกำลังกายด้วยกัน
เออก่อนหน้านั้นด้วย
ก็เลยก็เลยเริ่มสนิท
ใช่คือเขาคือเขาทักมาบ่อยมากแล้ว
ใช่
ครับ
ถ้าสังเกตเนี่ยน้ำตาลงานเยอะกว่าแนทแต่เขาว่าทักมาบ่อยจนเรารู้สึกว่าเออคุยก็ได้วะ
เออ
เออก็
เหมือนเหงา
เอาอย่างนั้น
จริง ใช
ไห่นไหนไหนไหนมันก็มันก็
ทักมาบ่อยอ่ะ
ทักบ่อยแล้วเราคุย่กับน้ำตาลดีกว่า
ใช ใช่หรือว่านางชวนไปไหนเงี้ยถ้านางชวนถึงสิบรอบอะเราถึงจะไปสักครั้งหนึ่งก็จะมีความพยายามไงแล้วก็เราเราเราก็ถึงจะไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
เรื่องจริงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเขาอ่ะจะเป็นเป็นคนแบบนิสัยแมนๆจะไม่ค่อยแบบยุ่งสุงสิงอะไรกับผู้หญิงเพราะผู้หญิงมันจะมีความ
อ่ะ
เออมันเยอะมันปวดหัว
จะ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 เออเขาจะไม่
แต่นี้ไม่มี
อืม
ชอบไม่มี
เลย มาทำแบบว่า
เพราะ
โทรศัพท์ก็ไม่เอา ไอจี
ใช่
ก็ไม่ได้อัพไม่ได้ต้องสวยต้องอะไรต่ออะไร
ใช่ ใช่เพราะหนูจะเป็นคนจัดแจงหมดทุกอย่างเขาก็เลยไม่ต้องทำอะไร
อ่า เอ
เออ
เออ
อแล้วมาสนิทกันจริงๆเอาตอนที่หลังจากคุยกันไปเรียบร้อยไปไหนมาไหนด้วยกันถูกไหม
ใช่ก็ไปออกกำลังกายด้วยกันบ่อยด้วยตอนนั้นไปเจอกันกันบ่อยแล้วก็ได้ปรึกษาเรื่องในวงการเรื่อง
อืม อืม
ครับ
ครอบครัวเรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องงานเรื่องไหนค่ะเรื่องบัญชีคือปรึกษาทุกอย่าง
เออ
อ่าอันนี้ดีรุ่นพี่ไง
ใช่ ใช่
รุ่นพี่ต้องผ่านมาแล้วต้องได้เจอ
ใช่เพราะหนูหนูหนูไม่เคยแบบอยู่ในวงการบันเทิงแล้วมันเป็นยังไงก็เลยไม่รู้ก็เลยถาม
เหมือนเราแชร์เฉยค่ะ
ไม่รู้
อย่างนี้คนรุ่นใหม่อ่ะเขาก็ต้องเชื่อเชื่อรุ่นพี่หน่อยเข้ามาในวงการอืมอืมอืม
มัน จริงๆนะฮะ นัทบอกว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นเพื่อนผู้หญิงในวงการคนแรกเลยที่ไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
ใช
จริง
่
คือหมายความว่าไงคุณคุณคบแต่ผู้ชาย
ใช่คือก่อนหน้านี้คือเรารู้สึกว่าเวลาเราอยู่กับรุ่นพี่กับเพื่อนผู้ชายอ่ะมันจะสบายใจกว่าตรงที่แบบเราแบบไม่ต้องแบบเยอะอ่ะเช่นสมมติว่า
อ่า
วันพุธหน้าไปวิ่งเราไม่ต้องแบบ ต้องไปวิ่งพุธหน้าต้องมีเตือนต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จบหรือแบบเดี๋ยวไปกินกาแฟต่อเดี๋ยวไปวิ่งต่อทุกอย่างมันคุยทีเดียวแล้วมันจบ
อ่ะ ครับ
เราคือเราไม่ชอบอะไรที่มันแบบยืดเยื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเพื่อนเป็นรุ่นพี่มากกว่าแต่กับน้ำตาลเองเงี้ยคือเขาก็จะใช้ความพยายามในการเข้ามาใช่ไหมแล้วเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบเขาก็ไม่ได้เยอะกับเรามากเกินไปเพราะถ้าเขาเยอะเนี่ยคือเราก็จะแบบไม่ค่อยคุยละเหมือนเขาก็เข้ามาถูกวิธีด้วย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออก็ก็โอเคก็สบายใจแล้วเขาอ่ะก็ชวนเราอ่ะไปเที่ยวหลายที่มากแต่แนทก็รู้สึกว่าคือแนทไม่อยากไปเที่ยวคือแบบไม่อยากไปไหนแบบอยากอยู่บ้านอยากแบบอยากใช้เวลาในการแบบฟังเพลงนั่งสมาธิสวดมนต์อยู่กับน้องนุ่นนินน้องหมา
ไม่ไปสักที
อ่ะ
ใช่ก็เลยไม่อยากไปไหนแต่พอน้ำตาลชวนบ่อยประมาณอันนี้เข้าปีที่สามมั้งก็เลยเริ่มไปเที่ยวด้วย
โอ้โหหนูต้องมีความพยายามแค่ไหนในสาม
สามปี
ใช่
ปีเนี่ย
แต่ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งสัญญานะกับน้ำตาลกับแอนชิลี
เออ
นางถ่ายคลิปไว้เรียบร้อยแล้วไปเที่ยว
เออ
โอ้
ทะเลค่ะเที่ยวทะเลคือหนูไม่อยากไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเลหนูอ่ะหนูอะอยากไปดำน้ำดูปะการังดูอะไรแบบตื้นๆไม่ได้มันลึกมากขนาดนั้น แต่คือเราอ่ะก็แบบเออได้พี่สายป่าน พี่สายป่านเขาแบบสอน
อ่ะ
สอนดำ
อยู่แล้ว
ก็เป็นสกูบ้าอยู่
น้ำ
สอนดำน้ำใช่
แล้วเนี่ยนะ
หนูเป็นแบบ free dive ค่ะ
อ๋อฟรีไดฟ์เลยเห
ใช
ใช่
รอ่
แล้วหนูอ่ะ
โหแล้วเที่ยวหนักขนาดนี้มันจะกั้นหายใจไหวเหรอวะ
หนูไม่ได้เที่ยวหนักขนาดนั้นแบบป๊า จริง ๆ หนูเป็นคนไม่ได้ดื่มเยอะเลยถามพี่แนทดูไม่ได้ดื่มเยอะ
ใช่ จริงมัน
ไม่มีเลยแต่แต่
มันเป็นแค่ภาพ
น้อยมาก
ลุกภาพออกไปเหมือนกับ่
เฉยๆ ใช
ใช่
แบบอยู่ตรงนู้นตรงนี้นี่ไงให้
ใช่ใช่
เออ
เคลียร์ให้เคลียร์
จริง ๆ หนูเป็นคนเรียบร้อยมาก
จริงๆไม่ไม่ดื่มอย่างแนทเนี่ยคือแนทไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยไม่เลยอะไรเงี้ยแต่ไปกับน้ำตาลน้ำตาลก็แทบจะไม่ดื่มน้อยมากเราจะเป็นสายแบบนั่งแบบชิลๆโฟโฟแบบมากกว่าอะไรเงี้ย
ก็คือไปตามร้านก็แต่ก็สั่งนะเพื่อจะ
ค่ะ
ใช่
ให้ร้านเราจะได้มีที่นั่ง
ใช่
ใช่
แล้วเคี้ยวน้ำแข็งกัน
จอยได้จอยได้
นี่ กักกักกัก
เอาอันนี้เรื่องจริงนะป๊า
ใช่ไหม
นี่เรื่องจริง
จริง
แล้วเราอยากไป free
ใช่ใช่
freedive
แล้วมันคือมันไปไปดำมันต้องมี buddy แล้วหนูก็คิดจะเอาใครไปดีว่า
อ่ะ
เอาพี่แนทไปละกัน แต่ก็ใจในใจก็คิดว่าเขาจะเขาจะอยากดำน้ำปะวะเขาจะแบบกลัวน้ำหรือแบบไม่ชอบหรืออะไรหรือเปล่า ก็แบบเอาวะเอามาเอามาเรียนก่อน เดี๋ยวเอามาเอามาตะล่อมไว้ก่อน
ครับ
ค่อยว่ากันสรุปมาแล้วเขาชอบหนูก็แบบเฮ้ย
นางลากหนูไปเรียนฟรีไดฟ์อ่ะคิดดูดิ
อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ทางบ้าน
แล้วมันน่า
อ้าวฟังไม่รู้เรื่องเหรอคะ
ผู้ใหญ่ฟังอยู่ free dive อ่า free dive คือมีมีแต่ตัวไม่มีชูชีพด้วยนะไม่มีชูชีพด้วยนะต้องแข็งแรงหน่อยนะแล้วมีอะไรบ้างตัวเอง
<laughs> free dive คือ ใช่ ใช่ เป็นลมหายใจของตัวเองแล้วก็มี
กั้นหายใจ
ตีนกบอ่า
ใช
ใช่
มีตีนกบมี
แล้วก็มี
snorkel
มีตีนกบ
อืม
ใช้ไอ้พวกไอ้
เหมือนเป็นปลาปลา
เออตีนกบเป็นปลาปลานะครับคุณป้าทั้งหลายที่น้ำไฟเพิ่งถึงบ้านนะเอาเป็นว่าน้ำไฟเพิ่งลากสายเข้าบ้านมาแล้วได้เจอเป็นครั้งแรก
อ่า คืออันเนี้ยอันนี้ต้องแข็งแรงแล้วต้องดูแลตัวเองดีหน่อย free dive เนี่ย
ฟินเขาเรียกฟินเขาเรียกฟิน
ฟินฟิน
ฟินมีฟิน
เออเขาเรียกฟิน
อ่า
ใช่
ฟินเพื่อช่วยช่วยในการดำ
ตีนกบอ่ะ คนได้เลย
ขับขับเคลื่อน
น้ำจะได้เร็วขึ้น
ใส่เวทป่ะใส่เวทป่ะ
เคลื่อนไหว
ของหนูว่าใส่เพราะหนูลอย
หนูลอย
ใช่หนูตัวลอย
แบบว่าบางที
มัน
อ๋อ
ใส่ก้อนเดียว
เบาใช่ค่ะ
ก้อนเดียวเนี่ยไปข้างหลัง
เวลาเวลาเขาว่ายๆเขาดูอยู่ผิวน้ำเขาอยากจะลงไปข้างล่างเขาก็จะลงกันเลยพวกนี้เพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นบางคนที่มันลอยมากๆเขาต้องถ่วงน้ำหนักใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะใช่
อ่าอ่า โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ตอนที่หนูพาเขาไปอ่ะแล้วเขาก็คือจักดำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นเลยแบบเขาบอก
ฮะ
พี่นัทดำไม่เป็นเลยนะพี่นัทว่ายน้ำตีขาไม่เป็นเลยเขาบอกอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกพี่ป่านเอาไงดีพี่นัททำอะไรไม่เป็นเลยเลยบอกอย่างงี้พี่ป่านไม่ได้ไม่เป็นไรมาได้แน่นอนก็คือครั้งแรกได้เลย
แล้วเขา dive หรือเขาจม
ได้ ได้ตอนแรกก็อาจจะ
ได้เลย
เขาตีตีขาก็ไม่ได้ว่ายน้ำก็ไม่ได้แล้วก็มาครั้งแรกบลึม
จมๆหน่อย ตอนแรกอาจจะจมๆนิดนึง
เคยเคยดำลงไปห้านาทีกว่า
โอ้โหคนเก่งเลยนัด
อันนั้นจมละ
นัดธรรมชาติอ่ะอยู่ได้นานมากอ่ะ ไม่มีใครช่วยเลย
ไม่มี
เออ
ไม่ที่เราที่เราชอบเพราะว่าแบบตอนแรกที่เขาล่อล่อเราออกจากบ้านอ่ะเขาบอกว่าคือการดำน้ำอ่ะมันเหมือนการนั่งสมาธิพี่แนทก็
ใช่ใช่หนูล่อเขาอย่างนี้
พี่แนทก็เลยพี่แนทลองเปลี่ยนเปลี่ยนไปลองแบบสมาธิในน้ำ
เออแล้วแล้วเราไปเห็นสิ่งสวยงามด้วย
หนูคิดในใจ เออได้เห็นสิ่งสวยงามหนูคิดในใจเออว่ะคือเราก็ชอบเพลงแบบไททานิกเราก็รู้สึกว่าแบบเออแบบ
อ่า
อยู่ในน้ำดนตรีอาจจะ flow flow อะไร เราจะ flow flow ในน้ำแล้วพอเรามีโอกาสได้ได้กั้นหายใจแล้วก็เอาหน้ามุดน้ำจริงๆอ่ะเฮ้ยเหมือนอีกโลกนึงรู้สึก
ฟังเพลงในน้ำ
มัน
ว่าเราแบบ
บึ๊บเลยนะ
ใช่เรากั้นหายใจได้นานขึ้นแล้วมันไม่ได้อึดอัดแล้วมันอยู่กับตัวเองถ้าครูไม่สะกิดก็คือเราก็ไม่เงยหน้าขึ้นมาด้วยซ้ำ
ได้อยู่กับตัวเอง ใช่ เออ แล้วรู้ไหมว่าหนูต้องเอาธรรมะเข้ามาช่วยให้เขาเพื่อให้เขาออกมาจากตรงนั้นแล้วให้เขาไปดำกับหนู
ใช่
คือพี่นัทน่ะหนูจะรู้ว่าพี่นัทเขาเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วหนูบอกว่าเออพี่เนี่ยพี่นัทน่ะหนูไปลองมาครั้งหนึ่งแล้วมันเหมือนเราได้กำหนดลมหายใจของตัวเองแล้วเราได้จะได้อยู่กับตัวเองมากๆเราจะต้องมีสติอยู่กับตัวเองมากๆพอลงไปอ่ะเราจะไม่ได้โฟกัสอะไรอย่างอื่นนอกจากตัวเราเองอะไรอย่าง
อืม อ๋อใช่
อืมอืม
เงี้ย พี่นัทเขาจะจริงเหรอโอเคลองก็ได้อะไรอย่างงี้
เขาธรรมะธรรมโมขนาดไหนเออ
คือหนูว่าไม่ได้ไปเรียนหรือมีแบบแผนค่ะหนูแค่รู้สึกว่าเราอยู่ที่ไหนเราเราเราก็ทำสมาธิได้เช่นแบบคือเราก็ปล่อยให้อารมณ์เหมือนถึงว่าจิตเรามันโฟลว์ค่ะโดยที่เราไม่ต้องไปคาดคั้นหรือไม่ต้องไปกำหนดว่าเฮ้ยฉันต้องนั่งได้กี่นาทีฉันต้องทำมาได้กี่นาทีสุดท้ายแล้วหนูพยายามให้ลมหายใจมันเข้าไปแล้วก็รีแลกซ์ข้างในมากกว่าหรือบางทีปัญหาเนี่ยก็แค่เหมือนจับไว้แล้วก็เอาโยนไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ทำงานของเราก่อนแล้วถ้าพอใกล้ถึงเวลาหรืออะไรก็ตามเราค่อยมาแกะปัญหาดูว่าเราจะทำยังไง
สาธุ
อ่าอ่าคือตรงไหนก็ได้
แล้วแล้วได้นะ
ได้คือหนูเป็นคนที่เวลาหนูทำอะไรหนูจะซีเรียสมากแล้วหนูก็คือจะ
ครับ
ตั้งใจ
เคร่งเครียดเออตั้งใจมากแล้วแบบคาดหวังสูงพี่นัทเขาก็จะเหมือนแบบบอกเรานี่แหละว่าความเป็นจริงของชีวิตเราเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าจะตรงไปตามทุกอย่างที่เราต้องการ
เออ ใช
ครับอ่า
ขนาดนั้นห่รืออะไรอย่างเงี้ย
คือน้ำตาลเขาจะเป็นคนที่เหมือนในความรู้สึกนะเขาเขาจะเป็นคนอ่า perfect
perfectionist อะ
perfect ก็คือแบบสมมติแต่ละคอนเทนต์ที่แบบทุกคนเห็นนะคะคือมันผ่านสมองของน้ำตาลชลิตามาแล้วว่าแบบ step หนึ่ง step สอง step สามพี่คิดดูดิว่าคนนี้เป็นคนที่เหมือนเวลาทำคอนเทนต์อ่ะปกติจะต้องมีเขียนคนเขียนเหมือนตารางหรือ schedule ใช่ไหมคะแต่นี่เขียนเขียนมาเองเลยว่าช็อตนี้จะจับอันนี้ช็อตนี้ insert นี่เป็นผมประมาณนี้ช็อตนี้เป็นอย่างนี้
คุณเขียน storyboard เป็นภาพๆ
ทำการ
ใช่ใช
เลยเหรอ
บ้าน
่
เขาจริงจัง
ใช่
ใช่เพราะหนูหนูเรียนภาพยนตร์ด้วยไง
เขาเขียนเพราะเขาเรียน เรียนภาพยนตร์เพราะฉะนั้นมันจะมี storyboard อันนี้ต้องเป๊ะ
อืมคือเขาต้องเป๊ะใช่ค่ะหรือเวลาการทำงานเขาจะทำให้ทุกคนมองเห็นหนึ่งภาพเดียวกันถ้าจะพูดเถียงเถียงกันไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมี storyboard ที่แบบอันนี้คือคุยกันแล้วว่ามันจะเป็น insert ผมแบบนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยพอคนที่ใช้สมองมากๆอะค่ะมันก็จะ กับอารมณ์เนี่ยคือมันไม่ไปด้วยกันคือบางทีถ้าสมองมันอยู่เหนืออารมณ์เนี่ยมันก็จะเกิดภาวะเครียดได้เขาก็จะแบบอันนี้ไม่เป็นแบบนี้ไม่เป็นอย่างนั้นคือบางเรื่องเนี่ยเราปล่อยไปบ้างก็ได้เพราะว่าบางทีความไม่
ครับ
perfect อ่ะมันก็ดูดี
อืม นี
ใช่
่แต่ว่ามันเป็นหญิงหยางคนหนึ่งไม่ได้สนใจอะไรเลยบนโลกใบนี้อยู่กับตัวเองอีกคนหนึ่งเป็นคนเครียดง่าย
จริง จริง
ถ้าเกิดคุณเป็นคนคิดใครเป็นคนถ่ายรูปให้พวกคุณเวลาคุณไปเที่ยวใครถ่ายเออใครถ่ายเก่งกว่ากัน
เออใครถ่ายรูปเก่งกว่ากัน
หนู
นี่คือเขาจะเป็นคนวางเฟรม
หนู
อ๋อเพราะเขาเรียนภาพยนตร์มาด้วยนี่อ่า
ใช่ คือกล้องถ่ายรูปเขาเลือกมาแล้วแสงเสริงคือเขาจะดูทุกอย่างแล้วเราก็แค่เหมือนไปกดตรงนั้นเฉยๆเอาแบบนี้เอาแบบนี้แบบนี้เราก็จะทำงานง่ายมากปกติเนี่ยคนถ่ายรูปต้องเป็นร้อยช็อตใช่ปะ
ครับ
แต่ชลิตาแค่แบบหนึ่งสองสามก็เอาอยู่แล้ว
แล้วแล้วสมมุติว่าเราไม่เตรียมอะไรเลยแล้วให้แนทเป็นคนถ่ายสภาพของภาพเราออกมาเป็นยังไงครับคุณน้ำตาล
ใช่ ค่ะ
มันก็จะแล้วแต่มุมแต่เขาอ่ะจะมีความแบบแฟร์นิดนึงใช่ไหมเขาจะเห็นเหมือนเขาทำงานอยู่ในแฟชั่นเขาก็จะมีความแบบขึ้นบ้างอะลงบ้างอันนี้บ้างเอียงบ้างก็เลยเออก็เลยบอก
อ๋ออ๋อก็จะมีหลายที่อ่า
ไม่ค่อยถ่ายตรง
พี่แนท พี่แนทตรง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 
เออใช่น้ำตาลพูดบ่อยมาก
ตรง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 ไม่ต้องเอียงไม่ต้องเอียง
แล้วก็กดเงี้ย อย่างเงี้ยน้ำตาลพี่แนทตรงๆเอ
เขาเขาจะแบบเออมันแฟร์มันแฟร์ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อใช
อ๋อ flare คือ
อันนี้แหละ
่
ไอ้แสงจากข้างหลังมา
เออ
อะไรเงี้ยไม่
อ่
ถ่ายไปก่อน
เออ
า
เดี๋ยวมันก็สวย
ผ่านงาน
ใช่
กี่รูปถึงจะใช้ได้ของแนทถ่าย
ก็น้อยอยู่
แล้วแล้วเวลาถ่ายรูปกันใครเป็นคนทำคอนเทนต์
หนู
นี่อีกแล้วอ่าอ่าเก่งไหมเก่งไหม
หนู หนูหนูชอบ
สุดๆสุดๆมันมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือตอนนั้นน่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆได้เจอแบบว่า Miss Universe ของแบบทั่วโลกเลยแล้วเราก็มองอย่างเดียวเราก็แบบโหแบบอยากถ่ายรูปนับไปโหมีเป็นหกคนจะถ่ายยังไงวะก็บอกนอตอนุ้งดูสิพี่อยากช้อนปลาช้อนปลาก็คือแบบอยากถ่ายรูปแล้วนอตอก็แบบอืมแป๊บนึงแล้วนอตอก็เดินเข้าไปแบบ hi นู่นนั่นนี่ selfie together ชุบเชื่อป่ะในซีนนั้นน่ะได้นางงามมาครบทุกคนแล้วนางก็ดึงหนูมาหนูก็แบบแช่ ได้ได้รูปคู่กับนางงามจักรวาลเกือบทุกปีอันนี้ก็รู้สึกแบบโหภูมิใจมากที่ในใจฉันไม่ต้องพกอะไรไปเลยฉันพกแค่น้ำตาลชลิตาอย่างเดียว
ใช่เขาดีไซน์ไว้หมดแล้วแล้วได้หมดเลย
ใช่
ใช่
ครบถ้วน
หนูเป็นสายสลวนไงตอนตอนตอนไปประกวดที่เมืองนอกหนูก็มามา
ใช่
together ค่ะ everyone
อ่านี่เขามาชัดเจน
ใช่แล้วก็ได้ได้หมดทุกเฟรมแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาน้ำตาลพูดอะทุกคนก็มาจริงๆนะ พี่แนนนุ้งสิวขึ้นนี่คิดในใจว่ามันก็ขึ้นได้แล้วแค่กบรู้ป่ะนอตอเดินออกมาดุมดุมดุมสิวนุ้งหายแล้วแล้วก็เอาเข็มขึ้นมาหนึ่งอันดูก็ช็อกฮะน้ำตาลไปเอาเข็มหมอมาจากไหน
เขาไปเจอหมอบ่อยไงไม่ได้ไปทำหน้านะไปคุยทำไงนะ แล้วก็หยิบของ
เทคนิค
หยิบตรงถาดอะครับอ๋อเหรอคะจริงเหรอคะคุณหมอคะอ๋อก็จะ
ตอนนี้เช็คสต็อกคือหมอถึงบอกอู้ของหายตลอดเลย
สวยขนาดนี้แล้วแต่งรูปด้วยไหมหลังจากแต่งหน้าไปเสร็จถ่ายรูปแล้วแต่งรูปอีกไหม
แต่ง มันมีแอปมาเราก็ต้องแต่งเลยแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือรู้สึกว่าตัวเองแบบสวยมากๆแล้วก็เลยแบบไม่เป็นไร
อันนี้เรารู้สึกในใจลึกๆซึ่งไม่มีใครบอกเราใช่ไหมน้ำตาลเราก็แค่รู้สึกแค่นั้นเองมันก็แจ่มแล้วอะตอนเนี้ย
ตลกอ่ะ